นายพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมพร้อมด้วยโค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอน วาระสำคัญอยู่ที่การพิจารณาการส่งนักกีฬาลงแข่งโอลิมปิกในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ระหว่างชนาธิป ซ้อนขำเหรียญทองแดงลอนดอนเกมส์กับเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจที่ได้สิทธิ์จากคะแนนสะสมอันดับโลกและเป็นเจ้าของแชมป์โลกและเอเชียคนล่าสุด ปรากฏว่าคณะกรรมการเลือกน้องเทนนิสพาณิภัคด้วยเหตุผลทางสรีระและอันดับโลกที่ดีกว่าชนาธิป ส่วนอีก2คนได้แก่พนภาหานสุจินในรุ่น 57 กิโลกรัมหญิงและเทวินหานปราบในรุ่น 58 กิโลกรัมชายครับ
ศีรษะตอนนี้เขาใส่เซ็นเซอร์ที่ศีรษะแล้วนะฮะไม่ใช่เป็นกรรมการกดเป็นใช้เซ็นเซอร์ ก็เพราะฉะนั้นเมื่อมีเซ็นเซอร์มากขึ้นโอกาสจะได้ที่ศีรษะก็ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งนิดก็สูงกว่านะครับขายาวกว่านะครับเพราะนั้นก็เลยรวมๆกันนะฮะก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาผสมด้วยนะครับเรื่องความพร้อมเรื่องอะไรต่ออะไรก็สุดท้ายก็ เป็นอย่างนี้นะฮะก็สรุปอย่างนี้ครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้น ก็ขอบคุณสมาคมแล้วก็โค้ชค่ะ ที่ไว้วางใจเรื่องหนูค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กอะค่ะที่ ช่วยสอนแล้วก็ทำให้หนูมีประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
นักกีฬาทั้ง 3 คนมีอายุไม่ถึง 20 ปีครับและเตรียมเดินทางไปแข่งออสเตรียโอเพ่นในเดือนหน้า หลังจากนั้นจะไปเก็บตัวที่ประเทศเกาหลีใต้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิล ต่อกันที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬา 2 คนที่คว้าสิทธิ์แข่งโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิล ทั้งนาวาตรีหญิงพุทธรักษานีกรีและจารุวัฒน์แสนสุขเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศเยอรมนี ก่อนลงแข่งเรือกรรเชียงชิงแชมป์โลก 2 รายการใหญ่ครับที่สวิตเซอร์แลนด์และโปแลนด์ซึ่งถือเป็นการอุ่นเครื่องครั้งสำคัญในการสู้ศึกโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิล